กราบสวัสดีพี่น้องชาว GameFi ทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมอีกครั้งนะครับนายเอนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงตัวแนวโน้มของราคาเหรียญเกม ในอดีตนะครับ ซึ่งผมได้คัดเลือกรอบนี้เนี่ยผมเลือกตัวเกมที่เคยดังในอดีต แล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยได้ราคาเหรียญได้ลงมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ แล้วก็ ตัวเกมพวกนี้มันจะมีทั้งหมด 2 เหรียญซึ่งมันมีช่วงหนึ่งครับที่โมเดลเกมที่มี 2 เหรียญเนี่ยค่อนข้างบูมมากนะครับ มีเหรียญไหนบ้างนะครับ ก็อันแรกเลยแน่นอนนะครับตัว Axie Infinity นะครับ แล้วก็ตัวที่ 2 ก็คือตัว Bunicorn ครับ แล้วก็ตัวที่ 3 ก็คือ Wanaka Farm แล้วก็ตัวสุดท้ายคือตัว Fishy Tank Token นะครับ ซึ่ง ใน 4 เกมนี้ครับ มันจะมีตัวเหรียญเกมทั้งหมด 2 เหรียญนะครับ โดยเหรียญหลักก็จะเป็นเหรียญ AXS Bunny Wana แล้วก็ FTE แล้วก็จะมีเหรียญรองซึ่งเป็นเหรียญที่เป็นรางวัลสำหรับในการเล่นเกมนะครับ แล้วก็ในอดีตเนี่ย มันบูมมากๆ แล้วก็คนคิดว่า ลักษณะโมเดลเกมที่มี 2 เหรียญเนี่ยจะค่อนข้าง อยู่ได้นานนะครับ แล้วก็ค่อนข้างถาวร แต่ณปัจจุบันเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอะมันแทบจะ นิ่งสนิทตายกันไปเกือบหมดแล้วอะไรเงี้ยนะ เดี๋ยวเราลองไปดูดีกว่านะณตอนเนี้ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตัว Axie Infinity เนี่ยก็คือ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยรู้จักดีเนาะก็เป็นเกมแนว Turn Based แล้วก็มีตัวการ์ดเนาะแล้วก็ตัวมีตัว Axie เนี่ยที่จะเอามาต่อสู้กันนะครับ แล้วก็จะมีการผ่านด่าน แล้วก็จะมีช่วงหนึ่งที่เห็นผมไม่ได้เล่นนะเกมเนี้ยแต่เห็นผู้เล่นเขาบ่นๆกันในเรื่องของ อะไรนะไอ้ตัว Critical อะไรแบบเนี้ยนะ ซึ่งทำให้ตัวเกมมันเสียสมดุลไป แล้วก็ตัวเหรียญที่แจกที่ได้จากการเล่นเกมอะครับก็จะเป็นเหรียญ Smooth Love Potion ที่จะเอาไว้สำหรับ ผสมพันธุ์หรือว่าใช้ใน Utility ต่างๆนะ แต่ก็ มันก็ยังไม่เพียงพอที่จะทำให้ผู้เล่นเนี่ย ถือไว้นะครับ ในส่วนของเหรียญหลักของเกม Axie Infinity เนี่ย มันวิ่งจากช่วงประมาณ 3 ดอลลาร์เนาะขึ้นไปถึง 160 ดอลลาร์เลย แล้วก็มีสัญญาณกลับตัวนะประมาณราคา 600 100 100 160 เนี่ยแหละ แล้วก็สัญญาณกลับตัวก็คือเนี่ยครับราคา เกิดสัญญาณกลับตัวตรงนี้นะฮะ คนก็จะเริ่มเทขายตั้งแต่ตรงนี้มานะครับ และณตอนนี้เนี่ย ตัวราคาเนี่ยมันวิ่งมาถึงแนวรับก็คือเส้น EMA 200 เนี่ยนะก็อยู่ที่ประมาณ 70-80 ประมาณ 80 ดอลลาร์เนี่ยนะครับ ราคาก็ลงมาอยู่ตรงนี้แล้ว แล้วก็ มันมีโอกาสที่จะ กลับตัวแล้วก็เด้งณราคาแถวๆนี้ได้นะครับ แล้วก็ตัว RSI ก็อยู่ค่อนข้างต่ำแล้วแหละ แล้วก็มันมีโอกาสที่จะทะลุ เส้นกลับมายืนอยู่ที่ตรงแถวแถวราคา 150 ได้ หรือว่า ขั้นแรกก็ต้องให้ผ่าน 120 ไปก่อนนะ ขั้นแรกให้ผ่าน 120 ไปก่อนนะ มันมีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นนะครับ ตัว RSI ก็ต้องทะลุตรงนี้มาเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ลองให้เพื่อนๆไปตีเส้นแนวต้านตรงนี้นะตีประมาณนี้ แนวต้านก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ 120 เดี๋ยวเราลองมาดูสถานการณ์อีกทีนะครับ ซึ่งโอกาสที่เหรียญจะวิ่งก็คืออาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ยังไงก็ดีก็ต้องตามตัวข่าวของเหรียญ Axie Infinity ด้วยว่ามันมีการปรับ patch หรือว่าผู้เล่นมันเพิ่มกลับมาเล่นหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนนี้เกมออกมาเยอะมากๆเนาะ ทีนี้ในส่วนของ Smooth Love Potion ของตัว Axie Infinity เนี่ย เท่าที่ดูเนี่ยโอกาสกลับตัวค่อนข้างยังน้อยอยู่นะครับ แล้วก็ไม่มีทีท่าที่จะกลับตัวเลย ก็ส่วนเส้น EMA 200 ก็อยู่ค่อนข้างห่างนะ ก็อาจจะต้องใช้เวลาอีกเป็นปีแหละครับ กว่า Axie Infinity จะกลับ มาได้นะครับ แล้วก็ สิ่งสำคัญก็คือเราผู้เล่นที่จะกลับมาเล่นตัว Axie Infinity เนี่ยอาจจะต้องมาดูกราฟตัว Smooth Love Potion เนี่ยให้มั่นใจก่อนเนาะว่ากลับตัวเป็นขาขึ้นก็จะ คุ้มค่ากับการมาเล่นครับ เพราะว่า ตอนนี้รู้สึกว่า รายได้จะน้อยลงมากเลยนะครับ โอเคสำหรับเกมต่อไป เกม Wanaka Farm ครับ Wanaka Farm เนี่ยเป็นเกมทำฟาร์มเนาะเป็นตัวละครเป็นแนว polygon นะครับ แล้วก็มี 2 เหรียญคู่กันก็คือเหรียญวานากับเหรียญหวาย WAI เนี่ยนะ ตัวเกม Wanaka Farm ก็จะเป็นคล้ายๆกับการทำสวน เลี้ยงสัตว์ตกเลี้ยงปลาแล้วก็เอาปลามาเอาสัตว์มาผสมพันธุ์กัน หรือว่าผสม พวกอะไรนะผักต่างๆ ปลูกผักแล้วก็ไปขายอะไรประมาณนี้นะ ถ้าเพื่อนๆสนใจลองไปศึกษารายละเอียดดูตัวเกมก็ทำมาค่อนข้างสวยนะ แล้วก็ dev เปิดหน้าเช่นเดียวกันนะครับณตอนนี้ ตัวเกม Wanaka Farm ตอนแรกเนี่ยโอ้โหดังดังมากๆเนาะเพราะว่าคนให้การตอบรับดีมาก แต่ก็มีช่วงหนึ่งที่พอเหรียญเปิด test เนี่ยวิ่งไปสูงสุดถึงประมาณ 6 ดอลลาร์ พอหลังจาก ขาย land เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย land ก็ราคาแพงมากเลยนะ ไม่รู้มีใครไปซื้อ land ตอนราคาสูงๆหรือเปล่า ตอนนี้เหรียญกลับลงมาอยู่ที่ประมาณ 0.4 ดอลลาร์ละนะครับ แล้วก็ยังไม่มีสัญญาณกลับตัวที่ชัดเจนเท่าไหร่นะ แล้วก็ยังมีโอกาสที่จะวิ่งลงไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งแนวรับแนวต่อไปก็คือประมาณ 0.0.25 เนาะ แต่เท่าที่ได้ยินข่าวมาตัว Wanaka Farm ตัว dev เองก็พยายามพัฒนาปรับปรุงแก้ไขตัวเกมเรื่อยๆเนาะ ก็หวังว่า Wanaka Farm ราคาเหรียญจะสามารถกลับตัว ในเร็ววันนะฮะไม่งั้นก็อาจจะวิ่งดิ่งลงไปกว่านี้นะ อันนี้คือแนวรับที่ไม่อยากให้เกินนี้นะ แต่ก็ถ้าเกิดหลุดนี้ก็มีโอกาสที่จะวิ่งลงต่ำมากว่านี้นะ โอเค เดี๋ยวเกมจะแย่นะครับ ส่วนเหรียญหวายเนี่ยเป็นเหรียญที่ได้จากการเล่นเกมเนาะ เป็นรางวัลคล้ายๆกับตัว Smooth Love Potion เนี่ยแหละ ตัวเหรียญหวายก็เช่นเดียวกัน ไม่มีสัญญาณ แล้วก็ไม่มีทีท่าที่จะกลับตัวเลย แม้ว่าจะมี patch อะไรต่างๆ นานาที่จะมาเพิ่มเขาเรียกเพิ่ม use case ให้กับเหรียญหวายเนี่ย แต่มันก็ยังไม่พอที่ผู้เล่นจะถือไว้นะครับ แล้วก็แนวรับแนวถัดไปก็ประมาณ 0.0010 เนี่ย โอเค ก็ ค่อนข้าง ยังไม่มีแนวโน้มกลับตัวเนาะ ก็ลองติดตามข่าวนะครับ ส่วนเกมต่อไปตัว Fishy Tank ครับ Fishy Tank เนี่ย มัน อยู่ดีๆ ตัวเกมนี้มันก็ค่อนข้างมันเปิดตัวมานานแล้วแหละ แต่ก็เพิ่งมาดัง พอดังเสร็จปุ๊บก็คนไทยกลับเข้าไปเล่นเยอะมากนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยตัว Fishy Tank เนี่ยมันก็จะมีเขาบอกว่าตัว use case ดีมากเลย มันก็จะมีเหรียญ FTE กับ FTG เนาะ ตัวเหรียญ FTE เป็นเหรียญหลักนะครับ แล้วก็วิธีการเล่นก็คือเราก็เอาเหรียญ FTE ไปซื้อไอ้ตัวปลาน่ารักน่ารักคล้ายๆเกม Aquarium เนี่ยแหละ แล้วเราก็ป้อนอาหารมันด้วยโดยใช้เหรียญ FTG หรือเปล่าเนี่ยนะ ผมก็ไม่แน่ใจ เพราะว่ามันนานแล้ว ก็เอาเหรียญมาป้อนให้ปลากินนะครับ ปลาก็จะท้องแล้วก็ breeding ออกมาเป็นออกลูกออกหลานได้ แล้วก็เกมเนี่ยโอเคเนี่ยใช้ FT ใช้ซื้ออาหารเนาะ แล้วก็ F ได้ผลตอบแทนมาเป็น FTG นะ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ FTG FEG เสร็จปุ๊บมันก็จะ bleeding ออกมานะครับ แล้วก็เอาปลาของเราเนี่ยไปต่อสู้นะ ผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ทีนี้พอกลับมาดูเหรียญ Fishy เนี่ย ตัวเหรียญ FTE เหรียญหลักของเกมนะ ก็มีแนวโน้มที่จะลงมาเรื่อยๆเลยนะ แล้วก็ยังมีโอกาสที่จะลงได้อีกนะครับ ผมเห็นก็มีอัปเดตอยู่นะ แต่ก็ไม่ค่อยยังไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดหลุดแนวรับประมาณ 0.016 ก็มีโอกาสที่จะลงไปที่ 0.088 ได้นะครับ ก็ลงมาเยอะ พอสมควรนะ โอเค ส่วน ตัวเหรียญ FTG ที่เป็นรางวัลที่ได้จากการเล่นเกมฮะ ตอนนี้เนี่ยก็มีเด้งกลับมาสักเล็กน้อยนะ แต่แนวต้านก็ยังค่อนข้างหนาอยู่นะครับ ก็อาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัว ไม่แน่ใจว่า volume ที่มันน้อยลงมันอาจจะเกิดจากที่ว่าคนเล่นน้อยลงหรือเปล่า แล้วก็เหมือนมีช่วงนึงจะไม่สามารถเข้าเว็บไซต์ได้ มันก็เลย แรงขายก็เลยไม่ค่อยมากนะครับ ส่วนโอกาสที่เหรียญจะวิ่งไปเนี่ยก็สักประมาณ 0.045 นะ แล้วก็ 0.0073 นะครับ ก็ต้องใช้เวลาในการปรับตัวเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปเกมนี้แต่ก่อนดังมากๆนะครับ ตัว Bunicorn Bunicorn เนี่ยเป็นการ์ดเกมครับ NFT แล้วก็ตัว Bunicorn เองเนี่ยเขาก็จะมี DEX ด้วยนะ มี Decentralized Exchange ของตัวเองนะครับ สามารถเทรดเหรียญ swap เหรียญ แล้วก็มีการ stake เหรียญด้วย มี NFT Farm ด้วยอะไรหลายๆอย่างนะครับ ตัวเกมเนี่ยค่อนข้างน่าเล่น แล้วก็ มี Ecosystem ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ย จะมีอยู่2เหรียญครับ เหรียญ Bunny นะครับ กับเหรียญ Burn Bun เหรียญ Bun นะ ซึ่ง2เหรียญนี้ก็ทำหน้าที่คล้ายๆเกมที่ผ่านมานะครับBunny เป็นเหรียญหลักนะครับ ส่วนเหรียญ Burn เนี่ยเป็นเหรียญ Bun เนี่ยเป็นเหรียญรอง เป็นรางวัลที่ได้จากการเล่นเกมนะครับ ซึ่งตัว Bunicorn เนี่ยก็มีการอัปเดตอะไรต่างๆค่อนข้างบ่อยนะ แล้วก็ กระแสตอบรับค่อนข้างดีเลยแหละ แต่มาช่วงหนึ่งครับ Dev เขาปรับอะไรสักอย่าง ทั้งปรับในเรื่องของ tax fee ปรับในเรื่องของระยะเวลาการถอนเงิน ปรับในเรื่องของเงินรางวัลที่ได้จากการเล่นเกม รวมทั้งไอ้ตัวเหรียญ Burn เนี่ย เหรียญ Bun เนี่ย BUN เนี่ย ราคามันไหลลงเรื่อยๆครับ คือ use case มันไม่พอสำหรับที่จะเอาไปใช้ต่อ ที่จะเอาไปซื้อตัวต่อหรือว่าอัปเกรดทำให้เหรียญมันราคามันไหลลงเรื่อยๆเลย ตอนแรกเนี่ยไอ้ตัวเหรียญ Bunny เนี่ยทำทรงค่อนข้างสวยแล้วนะ แต่ทีนี้มันมาหลุด โทษทีครับ มันมาหลุดแนวรับแถวๆเนี้ยครับ 0.45 มันทำให้ไอ้ตัวกราฟเนี่ยวิ่งลงมาแบบนี้เลยนะครับ ส่วนสัญญาณกลับตัวก็ยังไม่มีนะ volume ซื้อก็น้อย volume ขายก็น้อยนะครับ ก็แนวรับถัดไปก็ประมาณ 0.035 นะครับ แล้วก็ ถ้าต่ำมากกว่านี้ก็คือ 0.006 06 อะไรแถวนี้นะ ก็ลองติดตามสถานการณ์นะ ส่วนกราฟเนี่ยก็จะมีโอกาสที่ถ้าเกิด กราฟวิ่งโค้งๆแบบนี้ครับ มันก็อาจจะเด้งปุ๊บมาแบบนี้ก็ได้นะครับ เหรียญ Bunny ส่วนเหรียญ Bun ที่ได้จาก ผลจากการเล่นเกมรางวัลจากการเล่นเกมก็ไหลลงเรื่อยๆนะ ไหลจาก 0.0.25 จนณตอนนี้เนี่ย 0.00086 ยับมากนะ <laughs> ค่อนข้างยับนะแล้วก็ไม่แน่ใจว่าสถานการณ์เกมนี้ผู้เล่นเกมนี้จะมีอัปเดตไปถึงไหนแล้วนะครับ ทีนี้จากที่ผมสังเกตมาเนี่ยเกมที่มีลักษณะที่มีเหรียญคู่กันแบบนี้ครับสิ่งที่เราจะต้องให้ความสนใจก่อนที่จะกลับเข้าไปเล่นเกมก็คือ ตัวเหรียญรองที่ได้จาก เป็นเงินรางวัลจากการเล่นเกมครับเหรียญ SLP เหรียญ หวายนะเหรียญหวาย ตัว FTG แล้วก็เหรียญบันเนี่ย มันควรที่จะกลับตัวเป็นขาขึ้นก่อนนั่นคือเป็นจุดเหมาะสมที่เราจะกลับเข้ามาเล่นเกมนะครับเราจะไม่ ส่วนตัวผมเนี่ยจะไม่แนะนำให้มาดูเหรียญหลักนะเพราะว่าเหรียญหลักยังไงมันก็ต้องใช้อยู่แล้วครับแต่เงินรางวัลที่ได้จากการเล่นเกมที่สำคัญที่จะสร้างรายได้ให้กับเราก็คือเหรียญรองเหรียญรองเหล่านี้เนี่ยถ้าเกิดมันไม่มีจุดกลับตัวเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับเราถูกต้องไหมครับดังนั้น ก่อนที่จะเข้ามาเล่นเกมต้องดูราคาเหรียญที่เป็นรางวัลในการเล่นเกมก่อนนะถึงจะกลับเข้ามาเล่นเกมได้นะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเนาะส่วน เพื่อนจะมีวิธีการยังไงก็ลองมาแชร์กับผมดูนะครับก็ อันนี้เป็นจุดสังเกตที่สำหรับเพื่อนๆที่จะเข้าเกมนะครับทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่จะต้องมาดูกันก็คือตัว Social Score ครับ Social Score เนี่ยถ้า มันจะบอกว่าเหรียญเกมเนี้ย มีความสนใจสังคมให้ความสนใจในตัวเกมมากขนาดไหนนะครับตัว Axie Infinity เนี่ยSocial Score ยังเขาเรียกว่ายัง Sideway ยังมีคนสนใจอยู่เรื่อยๆนะครับอาจจะเป็นด้วยราคาตัว Axie ราคาถูกลงแล้วแหละเห็นผมไปเช็คดูเหมือนจะ$80มั้งจากแต่ก่อน300กว่าดอลลาร์อะไรเงี้ยนะก็ค่อนข้างถูกนะก็สังคมยังให้ความสนใจกับตัว Axie อยู่นะครับทีนี้ในส่วนของ Wanaka Farm คนเริ่มไม่สนใจละตั้งแต่ตุลามานะนิ่งนิ่งมากๆนะ แทบไม่ขยับเลยนะครับส่วน Fishy Tank เองก็ ลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆค่อยๆหายไปนะครับ แล้วก็ Bunny ก็นิ่งๆเหมือนกันนะครับไอ้ตัว Social Score ก็สามารถเป็นจุดหนึ่งนะที่จะมาบอกเราได้ว่าเอ๊ะตัวเกมนี้มันน่าสนใจหรือเปล่าวิธีการ อีกอย่างหนึ่งในการเลือกเกมนะฮะผมก็มาเลือกกับ Social Score เนี่ยแหละแล้วก็ดูว่าเอ๊ะอันดับ1 Social Score อยู่ที่เท่าไหร่ก็ยังคงเป็น Axie อยู่นะก็มี Sandbox NBA แล้วก็ Wizardium อะไรเงี้ยนะเพื่อนๆสามารถมากดดูได้แล้วก็ลองดูถ้าเป็นใน Chain Binance ล่ะมีอะไรบ้างอันดับ1อยู่ที่เกมอะไรWizardium นะ Melly Game อะไรแบบนี้เพื่อนสามารถมาดูตรงนี้ได้นะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นข้อมูล ที่เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆเนาะที่อาจจะเอาไปปรับใช้ได้นะครับ แล้วก็ หากชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับให้ผมด้วยแล้วก็ ไว้พบกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ